สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จ๋ามีของเล่นใหม่มาอวดทุกคนค่ะดาดาสเปรย์น้ำแร่อีฟมาแล้วค่ะ หลังจากที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเนิ่นนานนานมาก วันนี้คลอดแล้วนะคะ พร้อมจำหน่ายทั่วโลกแล้วจ้า ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เทคนิคการทาครีมนะคะ ให้ผิวได้รับการบำรุงได้อย่างเต็มที่เนี่ย นั่นก็คือเราควรทาครีมนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยภายใน สาม นาที คือ สาม นาทีทองนะคะ ที่จะช่วยทำให้ครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากที่สุด เพราะผิวยังคงมีความฉ่ำน้ำมีความชุ่มชื้นจากการล้างหน้ามา แต่เมื่อไหร่ที่ผิวหน้าของเรามันเลย สาม นาทีไปแล้วนะคะ ผิวของเรามันก็จะมีความแห้ง ทีนี้ค่ะ สเปรย์น้ำแร่อีตัวนี้จะบอกเลยว่าเวลาเราฉีดไปเนี่ยมันไม่ได้เหมือนน้ำเปล่านะคุณ มันคือน้ำแร่ธรรมชาติจากสามน้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่จากเกาะเจจู น้ำแร่จากเทือกเขาแอลป์นะคะ รวมไปถึงนะคะ น้ำกุหลาบจากธรรมชาตินั่นเอง แล้วโอ้โหยังมีสารสกัดอีกมากมายที่มันไม่ได้แค่เพิ่มความชุ่มชื้นที่สำคัญนะคะ มันเป็นการปรับสมดุลผิว ให้มันยังคงมีน้ำอยู่ในผิว แล้วเวลาเราทาครีมบำรุงหลังจากนี้ มันจะได้ซึมเข้าผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีใช้ก็ฉีดแบบห่างๆแบบนี้นะ อย่างนี้นะทุกคน นี่ แล้วมันจะได้กลิ่นแบบกุหลาบเบาๆ ที่แบบหอมๆเบาๆ บอกเลยนะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำหอมนะจ๊ะ กลิ่นที่ทุกคนได้กลิ่นไปเนี่ยนะคะ มันคือกลิ่นจากสารสกัดธรรมชาติ มันก็จะมีความเงาเงาวาววาวฉ่ำฉ่ำ อารมณ์แบบเหมือนสาวเกาหลีโคเรียผิวดูสุขภาพดีอะไรแบบเนี้ย พอเสร็จปุ๊บเตรียมผิวปรับสมดุลผิวบนใบหน้าเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทาครีมบำรุงได้ต่อเลยนะคะ หนักหน้าใสใช้เซรั่มอีฟ อันนี้ไม่ได้ tie-in นะพูดถึงเฉยๆ นี่นะคะเห็นไหมว่าครีมบำรุงต่อจากนี้เนี่ยมันก็จะมีความแบบซึมดี เนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่าไม่มีความ smooth ในการทาเซรั่มอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะดาแดนแต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนคะแต่จ๋าไม่ได้ใช้แค่ก่อนแต่งหน้าเท่านั้นนะคะ ใช้ก่อนแต่งหน้าเพื่อให้หน้าชุ่มชื้น ทาครีมและแต่งหน้าติดทนใช่ไหมคะ แต่หลังจากแต่งหน้าไปแล้วจ๋าก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่อีฟเนี่ยอีกรอบหนึ่ง เวลาฉีดเหมือนเดิมค่ะ ฉีดระยะแบบนี้นะคะ มันจะมีความวาวๆเงาเงาเห็นไหมเห็นไหมอันนี้จ๋าตั้งใจใช้เครื่อง iPhone เลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนแบบเห็นภาพชัดๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้กล้องใหญ่เลยนะ ที่สำคัญทุกคนรู้ไหมว่าสเปรย์น้ำแร่อีฟตัวนี้นะคะ ไม่ได้แค่เพิ่มความชุ่มชื้นให้เราอย่างเดียว ยังช่วยลดการอักเสบ ลดรอยแดง ลดการระคายเคือง อากาศบ้านเราดูแดดค่ะ มันมีความร้อนระอุมาก ซึ่งความร้อนเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยมันขาดความชุ่มชื้น ออกมาข้างนอกเราก็จะเจอมลภาวะฝุ่นเอยแบบสิ่งสกปรกต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นแบคทีเรียที่มันเกาะติดผิวหน้าของเราค่ะทุกคนค่ะ สเปรย์น้ำแร่อีตัวนี้เลยค่ะ มันก็จะช่วยช็อตแบคทีเรีย ที่เป็นตัวก่อให้เกิดสิวอีกด้วยนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ดูขวดหนึ่งใช้ได้นานมาก ฉีดระหว่างตอนนี้เลย ฉีดได้ทั้งวันจ๋าบอกเลยว่ามันฉีดได้ทั้งวัน อันนี้จ๋าถ่ายรีวิวแบบเรียวๆให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้เนี่ยดียังไง และที่สำคัญคือทำไมเราต้องใช้และมันใช้ยังไงนั่นเอง ใช้ได้ก่อนแต่งหน้า ใช้หลังแต่งหน้ารวมไปถึงออกมาข้างนอกแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยจ้า ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ครอบครัวอีฟได้ทั่วโลกเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ